One, two, three, four. Shake it time and you go and get yourself a whistle and blow.
ขอให้แม่งซูนสัก1 นาทีอ่ะไอ้เหี้ย
มันกดอันนี้ FC ออก
FC ออกก็ไม่รอด
5 วิอ่ะ FC
ออกแล้ว
เฮ้ยมีคนเกิดมีคนเกิด
เฮ้ยเบียบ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 
เฮ้ยดัก
เบียร์ถอยถอยถอยหมดเลยถอยวิ่งไกลๆเลยวิ่งไกลเลย
เฮ้ยผมจะเกิดอ่ะ
ไม่ไหวหรอกอย่างนี้ต้องดักสู้แล้ว
เบียบเบียบ
เห็นแล้วมันเห็นแล้ว
ช่วยด้วยช่วยด้วยขอร้อง
เลย
เกิดตรงไหนเกิดที่เราเกิดเหรอ
ริมน้ำริมน้ำ
เห็นต้องดักสู้เลยเอ้ยอยู่ต้นไม้ต้นเดียวกันเขาอยู่ต้นไม้ต้นเดียวกันเขาเสียเปรียบแล้ว
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ผมจะเกิดอ่ะ
ใครตายวะ
กูตายเลยเฮีย
ระวังระวังใครอยู่กูวะพี่จี
ไม่มีสไนว่ะมีสไนยิงได้เนี่ย
ลงหนึ่ง
ไม่มีสไนว่ะ
ลงหนึ่งผมยิงจะเขาตายลงหนึ่ง
ลงหนึ่งลงสองพี่ยิงตายพี่ยิงตายตัวหนึ่ง
หมูปิ้งตายหมูปิ้งตาย
พี่ยิงตายตัวหนึ่ง
ยังอยู่พี่ยังอยู่
ตรงไหนวะ
ยังอยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิม
ต้นไม้ริมน้
เหลือสองตัวแล้วมั้งกูฆ่าหมูปิ้งได้กูสะใจว่ะพี่จีเล่น
ใครวะ
ลงสอง
เหลืออีกตัวหนึ่งบอล
ลวงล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 ง
อยู่อยู่พี่อยู่
กูขอกูขอ
กูวิ่งบีบแล้วพี่อู๋อะ
ลวงลงลงอูล่วงอูล่วง
โอเคหมด
หมดละ